สวัสดีค่ะ ต่ายโปรเจกต์อินดีมนะคะเพื่อนๆเนาะก็เหมือนเดิมนะคะสำหรับคลิปนี้อ่ามันมีหลายๆคนนะคะที่เขาสงสัยถามเข้ามาเยอะแยะมากมายว่าอินดีมมันคืออะไรนะคะแล้วมันทำไมถึงมันเป็นโปรเจกต์ปลดหนี้นะคะก็วันนี้เดี๋ยวจะมาไขข้อไขข้อสงสัยให้กับเพื่อนๆนะคะว่าเออมันคืออะไรกันแน่นะคะก็อันดับแรกเลยนะคะอินดีมเป็นเครือข่ายโครงสร้างของผู้บริโภคนะคะก็เข้าใจกันตรงๆกันนะคะว่ามันก็เป็นงานเครือข่ายนั่นแหละนะคะอืม แล้วทำไมมันถึงโปรเจกต์ปลดหนี้ใช่ไหมคะก็เพราะว่าผู้บริหารของเรานั่นก็คือคุณก้องอัครนิติพลเนาะหรือเจ้าของรายการอายุน้อยร้อยล้านนะคะผู้บริหารของอินดีมของเรานี่แหละนะคะเออก็คือเขามีแนวคิดว่าเขาอยากจะช่วยเหลือเกษตรกรไทยหรือว่าช่วยเหลือสังคมนะคะเออทำให้คนที่มีชีวิตเหมือนกับเราเนี่ยที่เป็นชาวไร่ชาวสวนหรือว่าคนรากหญ้าติดดินให้มีให้พลิกชีวิตขึ้นมาลืมตาอ้าปากได้นะคะก็อยากจะบอกเพื่อนๆเลยนะคะว่าอินดีมเราสามารถทำได้ง่ายโดยที่เราไม่ได้เออไม่จำเป็นต้องขายสินค้านะคะไม่จำเป็นต้องสต็อกสินค้านะคะนั่นก็คือหมายความว่าเราทำงานประชาสัมพันธ์เนาะโครงสร้างเครือข่ายของผู้เออภายใต้โครงสร้างเครือข่ายของผู้บริโภคนะคะนั่นก็คือว่าเราแค่เออสมัครเข้ามาแล้วก็ทำการบริโภคซื้อกินซื้อใช้เป็นลูกค้าประจำให้กับบริษัทนะคะแล้วก็ทำการส่งต่อหรือนำเสนอสิ่งดีๆนะคะคนที่เขาสนใจอยากจะมีรายได้คนที่เขาสนใจอยากจะหา รายได้เพิ่มอีกช่องทางหนึ่งอย่างเงี้ยหรือเขาตกงานหรือต้องการหารายได้อย่างเงี้ยก็บอกเลยว่าอินดีมตอบโจทย์ทุกความต้องการอย่างแน่นอนนะคะและแต่จะบอกว่าอินดีมเป็นโปรเจกต์ที่มหัศจรรย์นะคะมันเป็นรายได้ที่เราสามารถทำบนมือถือมันเป็นธุรกิจที่เราสามารถทำที่ไหนก็ได้โดยที่เราใช้มือถือเพียงเครื่องเดียวนะคะขอแค่ว่าเพื่อนๆเปิดใจแล้วก็เข้ามารับโอกาสนะคะร่วมกันกับต่ายนะคะวันที่ ประสบปัญหาแล้วอยากมีรายได้จริงๆนะคะต่ายพร้อมที่จะ ต้อนรับทุกๆคนต่ายพร้อมที่จะ มาเป็นครอบครัวเดียวกันกับต่ายเนาะว่าถ้าเกิดวันนี้ต่ายไม่มีผลลัพธ์ด้วยตัวของต่ายเองนะคะตอนนี้ต่ายก็คงจะไม่มาพูดให้กับเพื่อนๆได้ฟังอย่างแน่นอนนะคะก็คือว่าถ้าสิ่งที่เราทำมันไม่ชอบหรือมันไม่ใช่นะคะลองมาทำสิ่งที่ไม่ใช่แล้วมันไม่ถนัดนะคะสามารถพลิกชีวิตได้อย่างแน่นอนนะคะฝากไว้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ